ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูเลยกุ้ง อันแรกนี้ก็เป็น ซองจดหมายยาวสี่อันหนึ่งสองเฮ้ย หนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ซองจดหมายสั้น หนึ่งสอง สี่อันก็ เนี่ย แปะ ด้านเดียวกันสอง พอถึงอันนี้ พอถึงอันนี้แกกลับด้านนะ อันที่สามแกกลับด้าน กลับด้านแปะเนี่ยแปะแบบเนี้ยกลับด้านแปะ กลับด้านแปะเสร็จปั๊บ ก็มาอันที่สามเอออันที่สี่อันที่สี่แกก็มาทำแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนหนึ่งหนึ่งสองกลับด้านสามแล้วก็สี่ แล้วก็มาใส่ซองจดหมายเล็ก หนึ่งสองซองจดหมายเล็กก็ใส่ แบบนี้ นี่อันแรก แปะต่อจากอันใหญ่แบบแรก แล้วก็มาต่อกันอีก อันหนึ่งนี่อันนี้เห็นไหมแต่สีมันจะคล้ายๆกันดูยากหน่อย เสร็จปั๊บมันจะมีของหน้าแรกเลยนะอันแรกหลังจากสี่อันแปะ มันจะได้อันแรกก็แปะซองจดหมายเล็กเข้าไปอีกซองหนึ่ง นี่ค่ะ ซองจดหมายเล็กเขาแปะเข้าไปอย่างเงี้ย แปะเข้าไปอย่างนี้เลย ซองหนึ่ง แล้วพอระหว่างซองจดหมายเล็กนี่หน้าแรกซองจดหมายเล็กกับซองจดหมายใหญ่แกก็ทำเป็น journal เล็กๆทำเป็นสมุดเล็ก สมุดเล็กแล้วก็เย็บ เย็บตรง เย็บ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  เย็บเย็บเข้าไปพร้อมกันมั้ง ถ้าถ้าดูไม่ผิดนะ เย็บเข้าไปพร้อมกัน กับ เนี่ยเย็บอย่างเงี้ยเย็บอย่างเงี้ยกุ้ง เย็บอย่างนี้ใส่เข้าไปกับซองซ้อนกันไป ดูซองไว้ข้างหน้า แปะเข้าไปอย่างเงี้ย เสร็จปั๊บ แกก็มา แกก็มามี journal อีกอัน อันยาวนะ ตอนแรกพี่ไม่เห็น พอพี่มาดูเอ้ามันมีอีกอันหนึ่ง อันยาวแกก็ทำ ทำเป็น journal อัน บางๆ แกะดึงออกยาก เนี่ย โอ้ยดึงยากว่ะ นี่ทำแน่น นี่เป็น journal อีกอันหนึ่ง ใส่เข้าไปในนี้อ่าอันนี้สามารถสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บ อันที่ว่าอันที่สามที่กลับด้านอ่ะกลับด้านแกก็ทำเป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็มี journal อีกอันหนึ่ง journal อีกอันหนึ่งเป็นเล่ม อ่า เสร็จปุ๊บ พอซองที่สี่ก็เว้น เว้น เว้นละทีนี้ เว้นให้ใส่ของได้ เนี่ยอันนี้ซองที่สี่อ่า เสร็จพอมาซองที่ ซองที่ห้าซองซองซองห้ากับหกนี่เป็นซองเล็ก ห้ากับหกนี่ นี่ นี่หกนี่ห้าห้าหันห้ามันอยู่ด้านนี้ สลับกัน ก็แท็กมาแปะใส่ อ่า อันนี้คือด้านแรกนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกด้านหนึ่ง พลิกอีกด้านหนึ่งอันนี้ออกก่อน พลิกอีกด้านหนึ่ง ปั๊บ เอ๊ะมันจะทำไงให้มัน เออ ต้องพลิกแบบนี้ด้านหนึ่ง พลิกอีกด้านหนึ่ง มันจะได้อยู่ฝั่งเดียวกัน พลิกอีกด้านหนึ่ง เอาเราเริ่มเริ่มจากซองเล็กก็แล้วกัน ซองเล็กก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ซองเล็กสองซองก็เหมือนเดิม ก็มาเพิ่ม journal เย็บใส่เข้าไป ระหว่างซองเล็กกับซองใหญ่ ซองที่สี่ แล้วก็มีแท็ก ตรงนี้ตกแต่งก็ธรรมดา นี่ก็แล้วก็มาเพิ่ม journal อีก ระหว่างซองที่หนึ่งกับซองที่สอง พอตอนเก็บมันก็จะ มันก็จะซ้อนกันสวยมาก เมื่อกี้ทำยังทำผิดนะ <laughs> ผิดแล้วก็ผิดเลย ทำตาม อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เอาใหม่ใหม่ใหม่ ก็เอาออกให้ดู นี่นะ เอาใหม่ จะเป็นแบบนี้ นี่ซองแรก เป็นซองเล็ก แล้วก็เอา journal เล็กๆมาใส่ เย็บเข้าไป นี่ก็เป็นซองที่หนึ่ง ซองที่สอง ซองที่สอง ซองที่สามกลับด้าน กลับด้าน แล้วก็มาทำเป็นลวดลายกลับด้าน ซองที่สามก็ต่อ เอ้ย ซองที่สี่ก็ต่อกัน เสร็จปุ๊บ มาซองที่ห้า ที่หก สลับกัน ห้ากับหก เสร็จปั๊บ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ตกแต่ง ก็ตกแต่งก็หนึ่งกับสองก็เหมือนเดิมเล็ก แล้วก็ใส่ journal เข้าไป ไอ้ที่สามอันที่เรากลับด้านแกก็ใส่แท็กเข้าไป ไอ้ที่สองก็ใส่ journal เข้าไป อันนี้ก็เหมือนเดิม แกทำเก่งเนาะ เข้าใจทำ